ไปไปไปกินข้าวง่ายนำกันกับแกงหน่อไม้
สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
แกง
มาเนี่ยมากินข้าวกับแกงไข่มดแดง
ใส่หน่อไม้ใส่ผักหวานใส่แมง
ใส่หน่อไม้ใส่ผักหวาน
แกงเปอะแกงเปอะ
หัวแมงกับเต้า
รวมมิตร
มีนี่น้ำ
ปลาทู
ขัวแมงปลาทูหนูมักหมักแกงหน่อไม้ ใส่สูแนวเลยเนาะแม่เนาะ
แซ่บเขาเขาไหม้ด้วยพี่น้อง เขาไหม้หน้าปัง ให้หน่อยสด
สดไข่มดแดงมันสีมันมัน
มาเลย เอฟ ซี กินแกงผักหวานใส่หน่อไม้
ยังก็แอปซี่
เอฟ ซี
เอฟ ซี
ฮะ
เอฟ ซี พี่น้องผู้คนเมืองล่ะผู้คนติดตามเป็นไง
แอปซี่มาสิ
อืม
ร้านเหรอ
มันไงว่ามันไงโบราณก็เลยสิบเก่าของเราไง
ปีนี้จะขวบแล้ว
ว่าเขากินหมดเลย
สิบเก้าหรือเปล่า
ลืมแล้ว
ผัก
บักอื้อนี่หวาน
เป็นอิหยังคือกินได้หมด
มามาเถ่า นั่นแซ่บ
บ่ เออ จะใส่ไก่ไปบัดนี้
อืม ฝากว่ากินตัวนี้ป่ะ
ครบ
ไอ้หลับเป็นผู้ออก
พ่อเลยพ่อเลย ว่าเป็นอาหารโปรดพ่อ
เอา ไปอยู่
ไงมันดอกเจ้า กินไก่แล้ว ร้านเอาพริกให้กิน
หวานบักอื้อ
ให้เขาตัวใดนะเอาอีกวะ สีสมคือกันวะเด็ก
เอาบ่บะม่วง
สาน้ำบ่บกเพียบ่เมีย เมนูสาต่อ กินอิ่มแล้วก็แซ่บหนูมาท่านอิ่มนี่มาอิ่มทำยังไงวะ
อือ
มันบานแล้วมันก็สิเป่งลงมาตัวเนาะ
กินแล้วก็กินของหวานล้างปาก
มันเห็นบ้านน้ำไปก่อนมันมันกินสดอยู่กัน
เดี๋ยวจะไปกินน้ำนั่นเราไปเกี่ยวหมากกดไลค์กดแค่ กดซับสไครต์
เป็นกำลังใจให้ยายเนี่ยเด้อ เอฟ ซี ทุกคนสันตัว
กดไลค์กดแค่กดซับสไครต์ สวัสดีจ้า ลาไปก่อนเด้อขอให้เธอมีความสุข
เพลงต่ออยู่เสมอ เพลงต่ออยู่ ยังกระแสบด้วยพี่น้อง
อันนี้เอาไปให้แม่ป้าในบ้าน ห่อครับ
แกงหน่อไม้ใส่ผักขา บอกผักหวาน
ใส่สูตรแนว